อันนี้ประมาณกี่เดือน กี่วัน
ก็จากวันที่สองถึงวันที่สิบหกอะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณสิบสิบสี่วัน
อืม
อ่า คือตัดแต่งแล้วเนี่ยสิบสี่วัน ลักษณะที่เห็นก็คือเขาจะเริ่มแตกออกมาแล้วก็จะมีช่อดอก เห็นช่อดอกไหม
โอ้ผมเพิ่งเห็น
<laughs>
<laughs> นี่นะ
อันนี้จะเริ่มเป็นช่อดอกก่อน องุ่นเขาจะต้องเริ่มจากช่อดอก
โอ้
แปลงนี้เป็นนิ้วแม่มดสีแดง หรือว่า witch finger ที่เรียกกันนะนะคะ
โอ้นี่นี่
อ่า เนี่ยเขาก็จะติด
ออกทุกอันเลยครับ
อ่า ติดช่อติดเยอะอยู่พอสมควร อันนี้เป็น super sweet เขาก็จะเริ่มติด
นี่นี่นี่ครับ โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าจากดอกพอบานแล้วก็จะเริ่มติดเป็นเมล็ด
เนี่ย
เห็นไหมคะ เป็นผลมัน
สวัสดีครับสวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับสวัสดีชาวสายบันเทิงนะครับสวัสดีชาวสวนนะครับ วันนี้ก็ ห่างหายไปนานนะครับ กับการทำคลิป ที่สวนณัฐนันท์นะครับก็วันนี้ว่างครับก็เลยมาที่สวนณัฐนันท์ นะครับมาขอความรู้กับพี่อาทิตย์พี่นุชนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆมาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาถึงสวนณัฐนันท์ก็ หลายๆท่านนะครับมีหลายคำถามที่ทุกคนถามมาว่า ก็จะพาไปเพื่อนๆพี่ๆมามาศึกษาร่วมกันนะครับผมก็มาศึกษา เนี่ยที่สวนณัฐนันท์นะครับตอนนี้ที่สวนณัฐนันท์ นะครับก็น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะ ต้องนั่งเรือไปนะครับ ตอนนี้น้ำมาเยอะเลยเนี่ยเต็มคลองเลย นะครับที่สวนณัฐนันท์เต็มคลองเลย อ่าเดี๋ยวพี่อาทิตย์เอาเรือมารับบอกต้องข้ามข้ามเรือไปนะครับ มาแบบวิถีคน คนคลองคนสวนนะครับวันนี้จะไปแบบแบบวิถีคนสวน นะครับมาแล้วครับสวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีครับนี่วันนี้เอาเรือมารับวันนี้ไปแบบวิถีคนสวนนะครับต้องนั่งเรือแก น้ำเยอะครับน้ำเยอะ เนี่ยฮะ เออ โอ้โห โอ้หวาดเสียวมากปกติเอา ตื้อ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 ไปไงเนี่ย ต้องขอบคุณเนี่ยมาเจอแล้วครับเจอพี่นุชแล้วครับโอ้โหวันนี้ทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับพี่นุชครับนี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นุชสวนณัฐนันท์
นั่งไล่ออเดอร์นั่งไล่ออเดอร์ยังมีออเดอร์ค้างส่งลูกค้าอ้ยู่
โอ ยออเดอร์เยอะเลยครับวันนี้ก็คือ
ใช่
มาถึงบ้านเลยครับนี่มาแล้วมาทางเรือวันนี้ <laughs> วันนี้ก็ หลายๆคนที่สงสัยนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆมาความรู้ด้วยกันว่า องุ่นที่สวนณัฐนันท์หลายคนก็สงสัยว่า ไปได้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มายังไงเก็บยังไงดูแลยังไงเก็บต้นพันธุ์แม่พันธุ์ยังไงต้นตอป่าผลิตเอง หรือว่าไปซื้อรับมานะครับ
เดี๋ยวเราไปด
เออูเดี๋ยวจะพาให้พี่นุชพาไปดูแป๊บหนึ่งวันนี้ต้องมารบกวนก่อนแป๊บหนึ่ง
ด้านหน้าสวน <laughs>
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าด้านหน้าสวนเอ่อดูป้ายสวนนิดนึงเผื่อใครมาจะได้รู้ว่าหลงไปที่อื่นถ้าไม่ใช่ป้ายนี้จะไม่ใช่สวนณัฐนันท์ใช่ใช่
อืม ใช่ ไม่ใช่สวนณัฐนันท์นะครับ ก็จะมี ทำคอมเมนต์ที่ ที่ในคลิปนะครับหลายๆคลิปที่ผมลง
ค่ะ
ก็จะมีคนสงสัยว่า ทางณัฐนันท์ไปรับมาหรือยังไงต้นพันธุ์แม่พันธุ์เรา
เอ่อใน
เราต้องปลูกเองหรือยังไงเองอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนของเรื่องสายพันธุ์องุ่นนะคะ มันจะมีมาจากหลายๆที่บางต้นเราก็จะสั่งต้นที่เป็นต้นล้างรากเขาก็จะมีคนนำเข้าอะค่ะ
อืม
เป็นแบบต้นที่ล้างรากเป็นต้นพันธุ์ของมันเองแล้วเราก็เอามาขยายในสวน
อืม
แล้วก็บางส่วนเนี่ยเราก็หาซื้อมาแต่ว่าเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ถูกต้องแล้วก็มาปลูกต้นพันธุ์ไว้ในสวนแล้วก็ถึงจะขยายออกมา
ในสวน โอ้ให้รู้ก่อนว่ามันมันเป็นยังไงมันดกมีลูกจริงไหมลูกตามที่ที่เราต้องการไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะเราต้องปลูกต้นที่เราได้อะต้นพันธุ์นั้นนะขึ้นมาก่อนให้มันได้เป็นผลผลิตขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นก็จะทำการขยายพันธุ์เพิ่มตามความต้องการของลูกค้าหรือตามที่ลูกค้าสั่ง
โอ้ อืมให้มั่นใจ
ใช่ให้มันมั่นใจให้เราเห็นผลว่าลักษณะเป็นอย่างนี้การเลี้ยงต้นของเขาเราเลี้ยงไปแล้วเขามีอุปสรรคอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้พูดคุยรายละเอียดกันได้เวลาที่เราส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าเจอปัญหา
อืม
อันนั้นก็คือมันผ่านการเลี้ยงจากเรามาแล้วเราก็จะพอตอบได้ว่าพันธุ์ไหนที่เราปลูก ที่เรามีเราก็จะขายแต่พันธุ์ที่เราเคยปลูกกับกับที่เรามีต้นพันธุ์นะคะเราจะขายพันธุ์เหล่านั้นแต่ส่วนพันธุ์ไหนที่ไม่มีเงี้ยเราก็จะตอบลูกค้าไม่ได้
อืม
ค่ะก็อันนี้นะคะถ้ามาถึงสวนณัฐนันท์ป้ายแรกที่เจอคือป้ายของสวนตัวนี้นะคะ
เข้าเข้าเข้าซอยมาก็จะเจอนี่ก่อน
ใช่ค่ะแต่แนะนำว่าถ้าลูกค้าอยากมาเที่ยวชมสวนแนะนำให้โทรโทรโทรหาก่อน
ข้ามคลอง โทรนะครับเบอร์นี้นะครับ
จะต้องบอกจุดทางเข้าให้ได้ก่อนค่ะ
บางคนว่าทำไมไม่ลงเบอร์ผมก็เบอร์ลงอยู่ข้างล่างนะครับบางแต่บางคนเขาก็ เขาก็ไม่รู้ที่จะกดเข้าไปดูยังไงนะครับก็เดี๋ยวมันมีจะมีป้ายก็ดูได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามนี้เลยนะครับเบอร์เดิมนะ
ใช่ใช่ตามนี้เลยค่ะ เบอร์เดิมค่ะเบอร์นี้ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับเบอร์สวนณัฐนันท์
เพียงแต่ว่าจุดที่เป็นสวนของเราที่เป็นบ้านเนี่ยมันลึกจากจากด้านนอกบางทีลูกค้าปักหมุดมาที่สวนเนี่ยมันชอบจะหลงไปที่อื่น
อืม อ๋อ
ก็แนะนำให้โทรหาก่อนถามทางเราสักนิดนึงเราจะบอกจุดใหญ่ๆให้
บางทีมันพาพาเข้าทางลัด
ใช่ มันพาลัดไปหลายที่ ช่วงนี้ยังทำอยู่ค่ะยังทำยังทำต้นพันธุ์องุ่นอยู่แล้วก็ยังปลูกองุ่นอยู่ เอ่อโรงเรือนนี้โรงเรือนที่เราให้ดูโรงเรือนแรกก็เป็นโรงเรือนขนาดใหญ่นะคะเราทำโรงเรือนเป็นทรงจั่ว
<laughs> โอเค
ตามที่เราเห็นเนาะแต่ระยะเนี้ยจะเป็นระยะที่ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ออกผล
อืม
อ่าเพิ่งจะตัดไปได้ เดี๋ยวนะ รุ่นนี้ตัดไปเมื่อวันที่สอง เพิ่งจะได้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสิบสี่วัน ยังไม่ได้สิบเออประมาณนั้นนะคะสิบสี่วัน
สิบสี่วัน โอ้ก็แตกออกมาแล้วโอเค
อ่าสองพฤศจิกาค่ะ วันนี้วันที่สิบหก
ตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นสวนที่เราทำเป็นต้นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราปลูกต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ที่นี่เลยนะครับปลูกที่โรงเรียนนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้สวนณัฐนันท์ก็รับทำนะครับเป็นทรงจั่วแบบกอไก่
ใช่
ทรงจั่วแบบเปิดกลางนะครับก็ ข้อดีข้อดีของทรงแบบนี้
คือสามารถทำขนาดใหญ่ได้
อืม
ถ้าเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่อะค่ะเขาบางท่านเขาก็จะเรียกโมเดิร์น
อืม
ก็คือมันจะเป็นจั่วเกยกันสองจั่ว
ทรงทรงโมเดิร์น
จ้ะ
อ๋อ
ค่ะ คือถ้าเป็นขนาดใหญ่แล้วเราโค้งเหล็กแล้วเหล็กมันไม่เต็มพื้นที่เนี่ย
ก็
เราก็ดัดแปลงให้ทำเป็นทรงจั่วได้
ตรงตรงนี้สูงสุดได้ก็คือตาม ตามผ้าใบผ้าผ้าผ้าตรงนั้นนะครับที่เป็นหกเมตรเลยเต็มเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ หน้ากว้างหกเมตร
สามารถทำได้สิบสองเมตรเลย
ค่ะ
โอ้ เนี่ยครับ อ่ะมาเข้าเรื่ององุ่นต่ออันนี้ประมาณกี่เดือน กี่วัน
ก็จากวันที่สองถึงวันที่สิบหกอะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณสิบสิบสี่วัน
อืม
อ่า คือตัดแต่งแล้วเนี่ยสิบสี่วัน ลักษณะที่เห็นก็คือเขาจะเริ่มแตกออกมาแล้วก็จะมีช่อดอก เห็นช่อดอกไหม
โอ้ผมเพิ่งเห็น
<laughs>
<laughs> นี่นะ
อันนี้จะเริ่มเป็นช่อดอกก่อน องุ่นเขาจะต้องเริ่มจากช่อดอก
ถ้าถ้าใคร โอ้นี่ครับถ้าตัดมาปุ๊บมันจะออกมาพร้อมกันเลย
ค่ะ ก็คือยอดไหนที่เป็นดอกอะค่ะ เขาจะแตกมาพร้อมยอดใหม่
โอ้ไม่ นี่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 มีเล็กๆนะครับนี่นี่นี่
ค่ะ
สังเกตนะครับ
ค่ะ
โอ้
แปลงนี้เป็นนิ้วแม่มดสีแดง หรือว่า witch finger ที่เรียกกันนะนะคะ
โอ้นี่นี่
อ่า เนี่ยเขาก็จะติด
ออกทุกอันเลยครับ
อ่า ติดช่อติดเยอะอยู่พอสมควรค่ะ
ก็คือถ้าเราตัดปุ๊บ ตัดปุ๊บประมาณประมาณกี่อาทิตย์นะถึงนี้
เอ่อเจ็ดถึงสิบวันเนี่ยเขาจะเริ่มแตกออกมาแต่พอเนี่ยสิบสี่วันแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นดอกชัดเจน
แตกออกมา โอ้
คือรู้แน่ว่าอันนี้เป็นดอกแล้ว เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่ก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกดอกองุ่น
โอ
มันจะต้องเริ่มจากการเป็นดอกก่อน
้ ผมก็เพิ่งเห็นนะมันต้องต้องพี่ดูนะครับโอ้มันติดทุกอันเลย
ค่ะ อันนั้นเรียกดอกองุ่น เนี่ยค่ะ เนี่ย
โอ
เดี๋ยว้เขายาวขึ้นเขาก็จะยาว
นี่นี่
ช่อเขาก็จะยาวขึ้นอีก แปลงนี้ก็คือเราตัดแต่งไปได้สิบสี่วัน เราก็จะเห็นทรงเป็นช่อดอกอย่างนี้
ไอแปลงนี้ที่ว่าผมเคยพามาตอนแรกๆเลยนะครับที่ที่ตอนแปลงนี้ปลูกได้ได้ได้กี่ปีแล้วนะ
ค่ะ แปลงนี้เพิ่งจะได้หนึ่งปี
หนึ่งปี
ปีกว่าๆตัดแต่งมีดแรกค่ะ
โอ
อันนี้ชุด้แรกของการตัดแต่งกิ่ง
ชุดแรกของการตัดตอง
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็คืออายุเท่ากันก็คือเราตัดแต่งพร้อมกัน
เท่ากัน
ตรงนี้ก็อาจจะยังมองเห็นไม่เยอะตัวนี้เนี่ย มันจะเห็นบางเนี่ย บางรุ่นมันแตกน้อย มันก็จะเห็นดอก
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับพี่นุช
เล็กๆอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะมีเอ่อไซมัสแคท มีนิ้วแม่มดดำ มีวีเลตคือรวมกันหลายๆสายพันธุ์
ก็เวลาเราตัดแต่งกิ่งเราก็จะเอาพันธุ์พวกนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือกิ่งตาพวกเนี้ย
กิ่งพันธุ์
ตาที่เราตัดแต่งเนี่ยค่ะ ตาพวกเนี้ยใช้ไปขยายพันธุ์ต่อ
ขยายพันธุ์ต่อ
ใช่ ซึ่งการขยายพันธุ์ก็อย่างที่บอกก็คือการเอาไปเสียบบนตอป่า
อื
ตอป่าที่เราทำเป็นกิ่งตอนไว้อะค่ะ
ม นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับว่า มันออกมาอันนี้ระยะแค่ประมาณสองอาทิตย์เนาะ
อ่า ประมาณสองอาทิตย์อะค่ะเนี่ย
สองอาทิตย์ก็จะนี่นะครับก็จะก็จะ แทง
เนี่ย อันนี้พี่ดูดอก ดอกอันนี้จะเหมือนกระหล่ำเลยเห็นไหม
โอ้มันกระดำ
อ่า อันนี้จะเป็นพันธุ์วีเลตค่ะ ลักษณะดอกเขาจะเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขา คือช่อเขาใหญ่ดอกเขาก็เลยจะอ้วน
อ๋อ การการเลี้ยงหลังจากที่เราตัดแต่งมาก็ปกติเลยใช่ไหมให้ปุ๋ยให้น้ำ
ใช่ เอ่อ เราตัดแต่งเสร็จเราให้ปุ๋ยไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็หยุดจนกว่า จะแตกออกมา แตก แตกตาอันนี้ออกมาค่ะ พอเริ่มแตกตาออกมาได้สักประมาณเซนสองเซนนะคะ
อืม
ก็ค่อยเริ่มให้น้ำใหม่
ให้น้ำ
จ้ะ แล้วหลังจากนั้นก็ดูแลเป็นปกติเลย
ให้น้ำให้ปุ๋ยปกติ
ใช่ให้น้ำให้ปุ๋ยปกติ
ให้ทุกวันไหม
ไม่ค่ะ ก็คือสังเกตที่ดินด้วย เวลาจะให้น้ำอะค่ะ
โอ้
ถ้าดินมันยังชื้นอยู่อย่างเงี้ย เราก็เว้น
อืม
ค่ะ ถ้าดินมันเริ่มเริ่มแห้งเราก็ค่อย คือให้แบบว่า ไม่ไม่ชื้นไม่เอ้ยให้แค่พอชื้น แต่ไม่ให้จนฉ่ำนองอย่างนั้นไม่ได้
อืม
ให้เยอะก็มีปัญหากับดอก ดอกก็จะกลายเป็นสลัด
โอ้
ได้น้ำเยอะเกินดอกก็สลัดออกชะลูดกลายเป็นหนวดไปหมด มันอิ่มน้ำเกิน
อิ่มอิ่มน้ำเกิน
ใช่ค่ะ
ได้น้ำได้ปุ๋ยเยอะ
ฉะนั้นการการดูก็คือสังเกตดินของเราด้วยจะบอกว่ากี่วันครั้งอะไรเงี้ยเราบอกไม่ได้ เพราะสภาพแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันใช่
อืม ดินไม่เหมือนกัน
ดินไม่เหมือนกัน ความอุ้มน้ำไม่เหมือนกัน
นี่หลังจากที่ที่เราตัดแต่งกิ่งมาพวกเดี๋ยวให้พี่นุชพานี่ครับสวยมากเลย
โซนด้านนี้ค่ะ จะเป็นผลิตต้นพันธุ์
อืม
อ่า ผลิตต้นพันธุ์คือใช้
อันนี้ก็อยู่ในโรงเรียนนะครับนี่โรงเรียนโรงเรียนเล็ก
ค่ะ ก็ใช้ตาพันธุ์จากที่เราตัดแต่ง ก็คือเราเอามา พวกนี้เราจะทำการเขาเรียกว่าเสียบ เสียบตาลงไป แล้วก็คือเนี่ยตาตัวเนี้ยลำต้นนี้ของเราเนี่ย
อ๋อเนี่ย
อันนี้คือป่านะคะ คือองุ่นป่า แต่เป็นกิ่งแก่ก็คือก็เลยจะเป็นสีน้ำตาล
กิ่งแก่ อืม
ก็เสียบตาแล้วก็เลี้ยงจนแตกยอด ซึ่งอย่างเงี้ยก็คือต้นพันธุ์ที่เราขายก็คือแบบแตกยอดแล้ว
แพงไหมประมาณนี้
ก็ไซส์ถูกสุดก็คือหนึ่งร้อยแพงสุดก็ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่รวมส่งใช่ไหม
มันราคา ไม่รวมค่าขนส่ง ราคามันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วย
โอ้สายพันธุ์ด้วย
อ่าสายพันธุ์ดั้งเดิมก็จะถูกหน่อย สายพันธุ์ใหม่ๆ ราคามันก็จะสูงขึ้นหน่อยอะค่ะ
พวกนี้กิ่งกิ่งป่าตอใหญ่ๆนี้มันเป็นตอยังไงพี่นุช
มันเป็นกิ่งด้านบนที่เป็นกิ่งแก่
อืมกิ่งแก่
ต้องใช้ต้องใช้ป่าที่อายุแบบเยอะๆอะสองปีไปแล้วถึงจะมีความแข็งแรงทนทานนะคะ
อ๋อ โอ้นี่แต่ละพันธุ์
ใช่ อันนี้คือแต่ละสายพันธุ์
ไอ้พวกนี้พวกนี้เพิ่งเพิ่งทำใช่ไหม
อันนั้นเพิ่งปักค่ะ รอระยะเวลาการแตกรากและแตกยอด
โอ้นี่นี่นี่ครับนี่ครับเริ่มแตกแล้ว แต่ลูกค้า ขนาดไหนที่เราจะจะให้ลูกค้า
ไซส์อย่างเงี้ยค่ะ ที่แตกมาพร้อมกับยอดและราก
โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเห็นไหมคะ
อ๋อมันออกมาก็จะมีราก
ใช่ค่ะ ถ้าเขามีรากสมบูรณ์แล้วมียอดสมบูรณ์อย่างนี้แล้ว เราก็จัดส่งได้
จัดส่งได้
ใช่ค่ะ
ครับก็ใครสนใจกิ่งพันธุ์ไหนก็โทรติดต่อที่สวนเลยนะครับ
ค่ะ จะเข้ามาดูเลือกเองก็ได้
เข้ามาดูเลือกเองก็ได้
ถ้าอย่างอันนี้สกาลอตต้าเห็นไหมคะ คือเขาก็จะมีรากออกมาก่อน แล้วก็จะมียอดให้เห็น ซึ่งไซส์นี้ก็คือพร้อมปลูกแล้ว จ้ะ
อืม มีอะไรมีอะไรมั่งนะพี่นุชแถวๆนี้
ตรงนี้ก็จะมีนิ้วแม่มดดำหรือ Sweet Surprise มีนิ้วแม่มดแดงก็คือ Witch Finger มีสกาลอตต้า มีไซมัสแคท มีมานิเคียว Big Pearlet แล้วก็ตัวใหม่ๆก็พวกเอ่อ มันจะมีมีหลายอย่างอ่ะ <laughs> คือสายพันธุ์มันเยอะอ่ะ
อืม เออ
บางทีเราก็ยังยังจำ
แต่แต่แต่ก็มัดแยกสีไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่มันจะแยกกันด้วยสีของสีที่พันตา
ครับ ใครสนใจก็โทรติดต่อเอานะครับเพราะว่าเรื่องถ้าถ้าให้รายละเอียดเยอะก็วิดีโอมันจะยาว
ใช่ ใช
นะไอ้พวกนี้ทำไมมันตอใหญ่
่ อันนี้เป็นโคนของตอป่าแบบขุดล้อม
โอ
ก็เลยไซส์อย่างนี้มันก็เลยเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา
้ แต่ราคาก็ต่างกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอ่อ ต้นเขาก็จะราคาต่างกัน ไซส์นี้จะอยู่ที่หกร้อยถึงแปดร้อย
โอ้มันต้นใหญ่ โอ้หกร้อยถึงแปดร้อยเนี่ยครับ
ใช่ เพราะอันนี้มันเป็นโคนลำต้นโคนของตอป่าเลย
นี่ครับบอกราคาคร่าวๆเลยนะครับก็คือบางคนว่าทำไมไม่ลงราคา
ด้านล่างมีราก จ้ะ
ก็ผมไม่ได้ขายนะครับก็อยู่ที่ทางสวนจะบอกหรือไม่บอกนะครับก็พี่นุชก็บอกเลยราคาคร่าวๆเลยนะครับ
<laughs> จ้ะ มันก็จะราคามันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
แต่ว่าตัวใหญ่ก็คือรับประกันว่ายังไงก็ไม่ตาย
เพราะว่าด้านล่างมันเป็นเป็นเป็นป่าที่เราปลูกขึ้นมาแล้วด้านล่างมันจะเป็นตุ้มตุ้มที่เป็นรากมันนะคะอ่าก็จะเป็นส่วนโคนเขาจะเรียกโคนของตอป่า
อืม โอ้ อืม
ก็นำมาติดตาแล้วก็มียอด
พวกนี้ก็ รอรอติดใช่ไหม
ใช่ อันนี้ อันนี้เนี่ยตอป่าจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเรายังไม่ได้เสียบตาพันธุ์ลงไป
โอ้ต้องรอพัน
อ่าใช่ค่ะ รอเสียบตาพันธุ์แล้วเลี้ยงให้ได้อย่างนี้ก่อนถึงจะขายได้
ไม่ใช่ว่าเอาตอป่าไปปลูกเลยพวกนี้ต้องเด็ดทิ้งหมดใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้มันยังเป็นป่าอยู่ยังยังเป็นตอองุ่นป่าอยู่
เออนี่เด็ดทิ้งเด็ดทิ้งเลย เป็นตออยู่แล้วเป็นเป็นต้นตอมัน
ค่ะ พอเรามาเสียบมาเลี้ยงต้นเขายาวเขาก็จะเนี่ยเขาก็จะงาม
เนี่ยใครใครอยากมั่นใจอยากได้ใหญ่เลยก็เอาแบบนี้ก็แพงหน่อย
บางท่านเขาอยากได้ไซส์ใหญ่ก็ราคามันก็จะสูงหน่อย บางท่านเริ่มต้นจากไซส์เล็กก็ไม่เป็นไร
อืม แต่ก็รอด
ใช่รอดค่ะ
โอเค เดี๋ยวพาไปดู พึ่งพึ่งอันนี้งามมาก เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้กำลังจัดส่งมะพร้าวนะครับ ครับพอดีเดินผ่านมาผ่านผ่านผ่านในโซนมะพร้าว <laughs> โซนมะพร้าวแวะหน่อยนิดนึงนะครับ
ก็คือด้านนี้ก็จะเป็นพวกแปลงเพาะพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมของเราอะค่ะ คือยังเพาะอยู่ต่อเนื่อง ถอนหมดชุดหนึ่งแล้วก็ตัดลงมาใหม่ ก็นำมาวางเรียงใหม่ ซึ่งที่เห็นอย่างแปลงนี้เต็มๆก็จะเริ่มทยอยงอก
เนี่ย
ก็จะเริ่มคืออย่างแปลงเนี้ยวางทั้งแปลงตัวไหนเขางอกก่อนเขาก็จะยาวออกมาก่อน
อืม
เราก็จะรอให้เขาเสมอๆกันแล้วก็งอกได้เยอะๆ เราก็จะถอนออกมาเพื่อรอลูกค้าขาย
อืม อันนี้ลงใหม่
อ่า อันนี้ลงใหม่ก็จะวางลูกใหม่ลงไป อันนี้เราก็ยังทำการเพาะอยู่ บางท่านเขาเราไม่ค่อยได้ออก YouTube ไม่ค่อยได้เจอกันนะเนาะเขาก็คิดว่าเดี๋ยวจะคิดจะคิดว่าเลิกไปแล้ว
เออ
แต่ยังไม่เลิก คือมีเพาะอยู่ต่อเนื่องตลอด ถ้ามีลูกแห้งเมื่อไหร่ก็เก็บลงมาเพาะ เก็บลงมาเพาะ
อืมนี่ครับ
ใช่ ด้านนู้นก็ใช่
เพาะเองหมดนะครับ
อ่าใช่หมด
ตัวฝั่งโน้นนะใช่หมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนิดนึง เดี๋ยวมันจะแฉะนิดนึงนะครับช่วงนี้ฝนตก
หมด หมดฝนแต่ก็ไม่ยอมหมด
เออ เนี่ยครับสวนณัฐนันท์เพาะเองนะครับทั้งที่ผมพามาเออผมมั่นใจ ผมก็ศึกษาด้วย นะฮะ
อ่ามันก็จะมีเป็นชุดๆแบบนี้ก็คืออ่าตัวไหน
โอ้เป็นชุดๆบางทีมันก็ขึ้นก่อน
ตัวไหนวางก่อนมันก็จะงอกก่อนนะคะ
โอ้ นี่นี่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ นี่ครับ
ใช่
เพาะเพาะเอง ขายเอง ไปปลูกด้วย
<laughs>
นะครับรับรับจัดสวนด้วยนะครับ
ค่ะ รับปลูกรับ
ปลูก
รับปลูกให้บางท่านก็ไม่มีแรงงานพอ ก็คือปลูกในคราวเดียวเสร็จหลังจากนั้นลูกค้าเขาดูแลต่อเองได้แล้วทีนี้สบาย
อืมนี่ครับ มาจากสวนนะครับนี่ที่เดียวกันเลยครับนี่นี่อันนี้แปลงอันนี้เป็นแปลงไอไอ
ค่ะ แปลงองุ่น
องุ่น ตรงนี้ก็เป็นแปลงเพาะนะครับเป็นของสวนณัฐนันท์นี่ฮะอันนี้กำลังรอ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู สวนองุ่นที่ว่าแต่ง
โซน
ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยที่ผมพามาดูนะครับคลิปแรกๆเลยที่ทำคลิปองุ่นนะครับ <laughs> น่าจะชุดที่สองที่สามแล้วมั้งชุดที่สองใช่ไหม
ที่สองค่ะเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงฝนเราเว้นช่วงตอนที่ช่วงฝนเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะค่ะเพราะว่า
อืม
บางทีโรคและเชื้อราที่มากับน้ำฝนอย่างเงี้ยมันเอาไม่อยู่เราก็จะไม่คุ้มค่ากับการตัดแต่งเราก็ดึงระยะเวลาคือบำรุงต้นเขาไปก่อน
อืม
แล้วเราก็มาตัดแต่งชุดนี้ตัดแต่งไปเมื่อวันที่หกตุลาค่ะ
หกตุลา
แล้วก็สี่สิบวัน
ก็ถึงนี้ ประมาณสี่สิบวัน
ใช่ค่ะสี่สิบวัน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่อดอกนะครับโอ้โหอย่างงามเลย
อ่าโซนนี้คือจากดอกแล้วตอนนี้เขาเป็นเป็นเป็นเม็ดแล้วติดลูกแล้วค่ะ
โอ้โหย้อนสอนแป๊บนึง นี่ครับนี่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 นะ
อ่า ตัวนี้เขาก็ติดลูกแล้วเริ่มติดลูก
พวกพวกนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่พวกนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เราเลือกมาปลูก
นี่ครับ สายพันธุ์ แต่ว่าทางณัฐนันท์บางทีไม่ได้เน้นปลูกขายลูกนะครับบางทีก็ปล่อยทิ้งก็มี <laughs> โดยไม่มีเวลา
คือ คือช่วงเนี้ยคือขายก็ทำผลผลิตไว้ให้ลูกค้าได้ดูอะค่ะแต่บางทีไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเราก็ยุ่งจน
ได้ดู ยุ่ง
ลืมไปพอเลยช่วงไปแล้วก็หมดชุดไป
นี่ฮะ
อ่าอันนี้เป็น super sweet เขาก็จะเริ่มติด
นี่นี่นี่ครับ โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าจากดอกพอบานแล้วก็จะเริ่มติดเป็นเมล็ด
เนี่ย
เห็นไหมคะ เป็นผลมัน
ติดทุกต้นนะครับแล้วก็ดกด้วยอันนี้ก็คือการดูแลที่ที่นี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับ
ตัวนี้ไซมัสแคท นี่ก็ติดเหมือนกัน
นี่ฮะ เนี่ย
โรงนี้ของเราเป็นโรงกลางแจ้ง
โอ
ก็จะต้องดูแลเขาแบบประคบประหงมหน่อยได้ได้มีได้มีการดูทั้งสองแบบว่าแบบไหนเป็นยังไงแล้วลูกค้าก็ตัดสินใจ
้ ตัดสินใจเอง
จะเราก็ชี้แนะได้อันนี้
อันนี้พันธุ์อะไรพี่
super sweet
โอ
ลูกจะสีดำมีเมล็ด
้ ออกสีดำใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกมันจะเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะมันต้องเขียวก่อนพอลูกใหญ่ใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะค่อยๆเข้าสีเป็นแดงแล้วก็ถึงจะดำ
ปาดนี่ นี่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  นี่ครับมั่นใจนะครับว่ากิ่งพันธุ์ที่ออกจากว้าวตัวตัวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นี่ครับ
อันนี้คือเราจะเห็นหมด เพราะว่าเราทำการโน้มช่อลงมาแล้ว โน้มกิ่งลงมาปลูก
อันนี้ก็คือทำให้ถูกวิธีก็จะออกมาอย่างนี้เลย
ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะติดได้เห็นปะกิ่งหนึ่งสามช่อ
ใครสนใจก็โทรถามแล้วก็เข้ามาดูได้นะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวพอช่วงผลผลิตแก่ก็น่าจะเป็นปลายปลายมกราค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญพี่ดิดมาอีกไปด้านนี้ก็คือมีโรงเรือนอีกหนึ่งโรงเรือน
อืม ไป อันนี้ตัดพร้อมกันใช่ไหม
ตัดพร้อมกันค่ะ อายุสี่สิบวันเท่ากัน
อันนี้กำลังทำอะไรเนี่ย
เอ่อเด็ดตาข้าง แล้วก็โน้มทำพอเด็ดตาข้างเสร็จเราก็จะโน้มช่อ โน้มช่อคือการผูกกิ่ง
อ๋อ
เพื่อกิ่งมันจะได้ราบลงมาอย่างนี้
ปลูกกิ่งที่คลิปเลยที่เคยทำนะครับที่พี่นุชทำให้ดูนะครับ
ใช่ ค่ะ อ่า ที่เราผูกกิ่งอะค่ะ
นี่ครับปลูกองุ่นไม่ใช่ว่าปลูกทิ้งๆนะครับที่ต้องต้องดูแลใช่ไหมเก็บทิ้งก็มีนะครับ
คือมันมีเวลาระยะเวลาการจัดการของมันนะคะ ว่าถึง step นี้เราต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
โอ้
เนี่ย
โหนี่
อันนี้ก็คือเขาเริ่มติดเป็นเม็ด
เนี่ยติดทุกต้นนะครับ
ค่ะ ถ้าแถบนี้ก็จะช่อใหญ่ๆอย่างนี้เขาเรียกสกาลอตต้า เห็นปะ นี่
เนี่ยครับต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่
ใช่ เนี่ยสกาลอตต้าสกาลอตต้า
ทางสวนณัฐนันท์ โอ
เดี๋ยวพอมาดูลูก
้ย
พอลูกแก่แล้วคนจะชอบคือสีเขาจะแดง
แดง
เขาไม่มีเมล็ด ลูกช่อเขาจะสวย
โอ้โหอย่างงามเลย
ใช่
ติดทุกต้นเลยนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้คือช่วงอายุสี่สิบวัน
นี่ฮะมั่นใจเลยเลย นี่ฮะติดหมดนะครับเพราะไอ้นี่ติดหมดเลย
ด้านด้านนี้เป็นนิ้วแม่มดดำที่เราเคยดูกัน
ไอ้ที่ลูกยาวนะ
จ้า ก็เนี่ยออกทรงละ เห็นปะออกทรงเป็นนิ้วยาวๆอ่ายาวก้นจะบุ๋มบุ๋ม
โอ้ทรงออกทรงยาวแล้วยาวเรียวแล้ว
ติดเยอะนะคะ ฝั่งนี้ก็มี อันนี้คือคือคือนิ้วแม่มดดำใช่
นิ้วแม่มดนะครับ นิ้วแม่มดทั้งแถบ
ต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณสี่ต้นนี้เป็นนิ้วแม่มด ถัดไปก็อีกเป็นอีกดูแลก็คือบำรุงผล ช่วงบำรุงผลก็ให้ปุ๋ยทุกๆสิบวันเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะให้สูตรสิบหกก็ได้ แล้วก็ไปเดี๋ยวพอมันลูกใหญ่หน่อยก็ให้สูตรสิบเจ็ด มันจะมันจะมีการปรับสูตรขึ้นไปเรื่อยๆตามระยะมันนะคะ
อืม โอ้ใครสนใจก็โทรถามนะครับดูต้นคลิปจะมีจะมีที่ที่ป้ายทางเข้าสวนจะมีเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ โซนด้านนู้นเรายังทำเป็น เอ่อ ต้นตอองุ่นป่าอยู่
ตองุ่นป่าอยู่
ใช่ ยังคง อันนี้แปลงใหม่ คือเตรียมแปลงไว้จะลงต้นพันธุ์ใหม่อะค่ะ ก็จะอยู่อีกประมาณสี่ต้น
โอ้
ก็เลย คือปรุงดินไว้ก่อน ทำเราก็ทำการขุดดินคุ้ยดิน แล้วก็ฟันให้มันดินมันแหลกอะค่ะ แล้วก็โรยขี้วัวไว้
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นตอป่านะครับมันจะต่างกันยังไงกับตอตอจริงนะครับ
เดี๋ยวแปลงนี้เราต้องทำ เอ่อ โครงอะค่ะ ที่เป็นร้านเป็นค้างของเขา
โอ้
แล้วก็เป็นโครงพลาสติกขึ้นมา
ของพลาสติก
อ่า พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงวิธีการปลูกกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที
เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนส่วนแปลงนี้
ยังเป็นตอองุ่นป่าเหมือนเดิมที่เราทำการตอนไว้
อืมนี่นี่นี่
ค่ะ ก็จะเป็นองุ่นป่านี้ยังไม่ได้อายุเขาก็จะยังรากยังน้อยอยู่ ปกติตอนรอบหนึ่งก็คือยี่สิบวัน เขายังไม่ได้อายุยังตัดไม่ได้ ก็คือเริ่มแทงรากให้เห็น
นี่ครับ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ตัดได้แล้วค่ะ
นี่ครับก็คือสวนณัฐนันท์ทางพี่นุชก็ทำทั้งตอป่าเอง
ค่ะ
ทำตอพันธุ์เอง
ตอที่พี่เห็นแปลงนั้นที่เราเอาไปทำอะค่ะ ก็คือกิ่งในช่วงนี้
อ๋อที่ว่าก้านใหญ่ๆนะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ กิ่งก็คือกิ่งช่วงนี้ แล้วก็เป็นกิ่งในส่วนของลำต้นอย่างนี้
ลำต้นโอ้ลำ
ใช่ ก็คือมันเสียบตาลงไป แล้วก็ปักชำให้มันแตกยอดได้
โอ
ไอ้ส่วนโคนใหญ่ก็คือโคนด้านล่าง
้
ที่ขุดล้อมรากขึ้นมา
พวกนี้ก็เลี้ยงให้น้ำให้ปุ๋ยปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ตอนกิ่งก็คือต้องให้น้ำเพื่อไม่ให้กิ่งมันเข้าสีเขาเรียกว่าเข้าสีก็คือไม่ให้กิ่งมันแก่
โอ้ ไม่ให้กิ่งแก่
ใช่ ต้องคอยหมั่นให้น้ำไว้
ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับแถบนู้นก็ทั้งแถบเลยนะครับ
ใช่ยังเป็นโซนของ องุ่นป่าอยู่
องุ่นป่าทั้งหมดเลยนะครับฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
ฝั่งนู้นก็คือ เป็นสวนณัฐนันท์ก็คือทั้งระบบทำอยู่ที่นี่นะครับไม่ใช่ว่าไปเอาที่อื่นมานะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็ปลูกเสริมก็คือปลูกองุ่นป่า
องุ่นป่าเหมือนกัน
ใช่ ปลูกเสริมเข้าไปเพราะว่า
โอ้เป็นตอป่า
ตัวอย่างพวกนี้ถ้าเกิดอายุเขาเยอะๆไปแล้วเนี่ย กิ่งเขาจะเล็กลงอะค่ะ มันก็จะเราก็จะต้องเปลี่ยนต้นแล้ว
อ๋อ อ๋อต้องเปลี่ยน
เออเราก็จะปลูกบาทแทนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาตัดอันนี้ออก แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างนั้น
อ๋อแล้ว แล้วแล้วมันมีคนถามว่าองุ่นเนี่ยถ้าเราปลูกไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่ได้นานไหม
จริงๆองุ่นนะคะ ถ้าเท่าที่ดูข้อมูลอ่ะ มันเป็นไม้ที่อยู่ได้เป็นสิบปีนะคะ
อืม
อยู่ที่การบำรุงต้น ถ้าต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีอะค่ะ อายุการอยู่ยี่สิบสามสิบปีอยู่ได้
อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเห็นบางอันนี่เท่าต้นขาเลยนะบางต้นนะ
ค่ะ ก็ถ้าใครมีข้อมูลแถวเอ่อโครงการหลวงเนี้ย ต้นนั้นเขาน่าจะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะยี่สิบกว่าปีไปแล้วอะต้นแรกๆที่เอาเข้ามาปลูกกันนะคะ
อืม อยู่ที่เราบำรุงด้วยนะ
ใช่ อยู่ที่เราบำรุงดูแลรักษาเขาอะค่ะ เพราะว่ามันมันเวียนกันอะปีนึงก็ทำผลผลิตสักสองครั้ง อยู่ที่เราเวียนเวียนก็คือ พอตัดแต่งกิ่งเสร็จมีลูกมีอะไรบำรุงต้นต่อ แล้วก็ไปตัดแต่งกิ่งใหม่ มันก็จะได้ลูกใหม่
อืม
คือมันจะไม่ได้ออกแค่ปีละครั้ง
โอเคค่ะ
ใช่
วันนี้ก็พามาเพื่อนๆพี่ๆมาใครสงสัยนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยกันนะครับได้บางคนก็อาจจะมีความรู้แล้วก็ เทคนิคนิดๆหน่อยๆ ครับก็สุดท้ายก็ให้พี่นุช ไอให้ แนวทางนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคนอยากปลูกองุ่น
ค่ะก็สำหรับ ผู้ที่สนใจอะค่ะ จริงๆองุ่นมันเป็นไม้ที่ปลูกประดับได้แล้วก็กินได้ ถึงจะมีพื้นที่เล็กๆ เราก็ปลูกได้ คือท่านไหนที่สนใจจริงๆ ก็คือโทรเข้ามาสอบถามมาพูดคุยมาขอคำชี้แนะกันได้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ เราเริ่มจากเอ่อเล็กๆไปก่อน คือทำแปลงเล็กๆขึ้นมาก่อนทดลองดู ถ้าผ่านพ้นปีนึงไปได้ลูกค้าสามารถเลี้ยงต้นได้แล้วก็จะขยายขนาดขยายพื้นที่อีกก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็คือเราสามารถแนะนำให้ลูกค้าได้ต่อเนื่อง
ถ้าใครสนใจก็เบอร์โทร
ค่ะ เอ่อติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เป็นเบอร์โทรด้วย แล้วก็สามารถ add ไลน์จากเบอร์นี้ได้เลยด้วย ท่านที่ add ไลน์มาคือทักถามไว้ ยังไงเราตอบทุกท่านอยู่แล้ว หรือโทรมาเราไม่ทันรับสายในทันที เดี๋ยวเราโทรกลับได้ ก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ
ครับก็ ไอ้องุ่นแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกัน แต่บางที่เขาบอกว่าทำไมไม่ทำเป็น ทำเป็นชีตทำอะไรใส่คู่มือไปเลยแบบว่าบางทีมันมันไม่ใช่ เพราะว่าดินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันพี่
คือบางอย่างมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องเรียนรู้เหมือนเฉพาะหน้าค่ะณเหตุการณ์ตรงนั้นเจอโรคอะไรเจอแมลงเจอปัญหาอะไรเงี้ยคือมันต้องคอยคุยกันต่อเนื่องมันไม่ใช่แบบออกมาเป็นเอกสารปุ๊บแล้วจบเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืม <laughs> มันเหมือนกับเราขับรถนะ ไม่รู้จะไปโค้งเจอหลุมจะเบรกตอนไหนนะ
ใช่ ค่ะมันก็เลยต้องต้องคุยกันต่อเนื่องคือสามารถที่จะปรับปรุงในช่วงเวลานั้นๆได้อย่างเจอโรคนี้เจอปัญหานี้ในตอนนี้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับถ้า
เราต้องคุยกันถึงจะเข้าใจ
ครับถ้าใครสนใจก็ add ไลน์แล้วก็หรือโทรมานะครับ
ค่ะ
ต้นเล็กต้นน้อยส่งหมดนะครับ ต้นเดียวก็ส่ง
ค่ะต้นเดียวก็ส่งค่ะมีต้นพันธุ์ขายแล้วก็สามารถจัดส่งได้ไม่เดินทางมาก็ให้จัดส่งให้ก็ได้เหมือนกัน
เออ ถ้าใครมาก็ตามหมุดเลยนะครับ
ค่ะ
หรือจะเอาอย่างละต้นก็ได้
ได
ไม่ไม่ไม่ได้มีผล
้ ใช่ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่นุ่นนะครับที่พา
ค่ะขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะของเอ่อช่อง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆ สวนณัฐนันท์
<laughs> ช่องของสวนณัฐนันท์เป็นส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็
เออแล้ว แล้วก็คนสร้างสวนคนสร้างเสียงนะครับ
ใช่คนสร้างสวนคนสร้างเสียงก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ครับผมก็จะมีคลิปของสวนณัฐนันท์มาลงเพื่อเป็นความรู้นะครับ ผมก็ศึกษาไปด้วยกัน
ค่ะ
ทุกท่านก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม ครับ